สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็พามาดูต้นกล้าอายุ 30 วันแล้วนะคะ สังเกตว่าเนี่ยในหนึ่งหนึ่งแปลงของโบนะคะ ก็จะมีทั้งต้นที่โตแล้วก็ต้นที่ไม่โตเลยนะคะคุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมว่าเนี่ย ฝั่งโน้นนะคะ เป็นกรีนโอ๊กแล้วก็คอสทางโน้นอ่ะแล้วก็มี เป็น กรีนปัตตาเวียทางนี้นะคะ ก็โตโตใน ระดับหนึ่งนะคะ แต่ก็มีอีกบางส่วนนะคะ เป็นแถวนี้นะคะ มีลักษณะใบเหลืองๆแล้วก็แคละแกนนะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาดูว่า มันเป็นเพราะอะไรกันนะทำไมผักของเราถึงโตไม่เท่ากันนะคะ เดี๋ยวเริ่มมาดูที่ลักษณะใบก่อนนะคะคุณผู้ชม ตัวนี้เรารู้ๆกันอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นต้น กล้านะคะที่นกมาจิกยอดนะคะ มันก็เลยทำให้ มีลักษณะเป็นกุดๆแบบนี้เนาะ นี่ฝั่งนี้เหมือนกันนะคะ ต้น คอสพวกนี้มีลักษณะใบเหลืองนะคะ แล้วก็ลักษณะแคละไม่โตนะคะคุณผู้ชมเนี่ย ลักษณะแคละแล้วก็ไม่โตนะคะ คอสพวกนี้กล่องนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะคะ แต่ว่ากล่องนี้ลักษณะใบ มีเหลืองบ้างนะคะ มีมีต้นนี้ที่ออกลักษณะแคระแกลนนะคะคุณผู้ชม ต้นนี้ก็ แคระเหมือนกันนะคะ นี่ ตัวนี้ก็โตมานิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่ไม่สวยสักเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชม แต่ว่ากล่องนี้ก็คือโตนะคะ แต่ว่าทรงอาจจะไม่สวยเนาะอาจจะเป็นที่ พันธุ์ของต้น ผักสลัดนะคะ หรือว่า เป็นที่วิธีการที่เราได้เพาะกล้ามาตั้งแต่เด็กๆใช่ไหมคะ ก็คือรอบนี้เนี่ยโบใช้การเพาะในดินนะคะ แล้วค่อยย้ายมาใส่ในฟองน้ำเนาะแล้วก็ มันจะทำให้เราน่ะ ช่วงที่เราย้ายจากดินมาฟองน้ำนะมันทำให้เรา รบกวนรากจนเกินไปนะคะคุณผู้ชมก็คือจับรากอาจจะจับแปลงบ้าง อาจจะทำให้รากช้ำบ้าง แล้วก็เพราะว่าพวกคอสเนี่ยก็คือ อ่า โบใช้วิธีการก็คือ เอาที่คีบนะคะมาดึงขึ้นแล้วก็ยัดลงในฟองน้ำนะคะทำให้รากนะไม่ไม่พ้น พ้นออกจากฟองน้ำเนี่ยได้ยากนะคะคุณผู้ชมอาจจะเป็นที่วิธีการนั้นก็ได้นะคะคุณผู้ชมเนี่ยพวกนี้ก็คือ คอร์สเนี่ยก็คือกล่องนี้ก็คือใช้วิธีการจับแล้วก็ยัดลงนะคะ อาจจะทำให้รากช้ำรากมีปัญหานะคะ แล้วก็รากไม่โผล่ออกจากฟองน้ำสักทีนะคะ หรือว่าโผล่ออกมายากเนาะ ทั้งๆที่ช่วงแรกๆเนี่ย รากกำลังดี รากกำลังสวยเลยนะคะ แต่พอโตมาสักพักก็มีลักษณะแคระแกนอย่างที่เห็น เนาะ เดี๋ยวมาเปิดดูรากกันทีนี้ เห็นไหมคะ กล่องหนึ่งก็จะมีต้นหนึ่งที่ไม่แข็งแรง เป็นเพราะอะไรทำไมแบบเป็นแบบนี้ มาดูรากกัน ชืบ ตัวนี้รากไม่ค่อยออกมานะคะ คุณผู้ชมรากไม่ค่อยออกมาจากฟองน้ำสักเท่าไหร่นะคะ ดูลักษณะ ออกไม่เยอะนะคะ ตัวนี้มีลักษณะราก เน่าด้วยนะคะ นี่ นี่ ถ้าเป็นเปื่อยยุ่ยๆแบบนี้ก็คือรากมีปัญหานะคะคุณผู้ชม แต่ว่าถ้ามีรากขาวๆใหม่ออกมาเนี่ยก็ก็โอเคนะคะ ก็ไม่เป็นอะไร แต่ว่าด้วยรุ่นนี้เนี่ยเพื่อนเขาโตหมดแล้ว แต่ว่าตัวเองเนี่ยก็ยังแค่นี้อยู่ นะคะ ตัวนี้น่าจะมีปัญหา ที่รากนะคะคุณผู้ชม ดูกล่องนี้บ้าง ตรงนี้ก็คือรากอากาศนะคะคุณผู้ชม รากอากาศเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันเรื่องนี้ ตอนนี้เรามาดูว่าสภาพของรากเราน่ะ อ่าพอเขาอายุ สามสิบ วันนะคะคุณผู้ชม ที่จริงรากเขาควรจะยาวแล้วนะคะ แต่ว่ามันมีลักษณะ เป็นพุ่มเล็กๆนะคะ อยู่ข้างบนแบบนี้เป็นพุ่มเล็กๆเนี่ยมันไม่ยาวออกมานะคะ ตัวนี้น่าจะเป็นปัญหาที่รากนะคะ รากดูดซึมธาตุอาหารได้ไม่ค่อยดีนะคะคุณผู้ชมทำให้ใบผักมีลักษณะเหลืองนะคะ ต้นก็มีลักษณะแคระแกนด้วยนะคะ อันนี้ก็คือ มีปัญหาที่รากนะคะ กองนี้ก็เหมือนกัน กองนี้เนี่ยเป็นพุ่มสวยนะคะเนี่ยรากเป็นพุ่มสวย รากเป็นพุ่มสวย แต่ว่าก็มีปัญหาลักษณะแคะแกนเหมือนกันนะคะ อาจจะเป็นวิธีการนั่นแหละที่โบพูดมาก็คือวิธีการที่เราไปรบกวนรากเขาเกินไปนะคะ อาจจะให้เกิดทำให้เกิดการชะงักก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะ เป็นด้วย ที่เรานำสมุนไพรต่างๆที่เรานำมานั่นแหละมาฉีดพ่น เยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้โบก็มีฉีดเป็นทั้งน้ำ หมักยาสูบน้ำส้มควันไม้พริกแกงแล้วก็เป็นบิวเวอเรียเนี่ยก็คือเราประโลมน่าจะประโลมใส่เกินไปหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือสันนิษฐานไว้เฉยๆนะคะ แต่ว่าตัวนี้ต้นโตนะคะ มาดูรากเป็นยังไง อันนี้รากเป็นพุ่มสวยเลยนะคะคุณผู้ชม รากเป็นพุ่มสวยนะคะ ตัวนี้ก็น่าจะสมบูรณ์มากกว่าเนาะ สมบูรณ์มากกว่าทั้งทั้งที่เราใช้น้ำ จากแหล่งเดียวกันนะคะ ใช้น้ำจากแหล่งเดียวกัน ใช้ปุ๋ย ปริมาณที่เท่ากันนะคะ แล้วก็ ที่แตกต่างจากรอบอื่นๆที่โบปลูกก็คือการเพาะในดินแล้วก็จับมายัดลงใส่ฟองน้ำนั่นก็คือเป็นเป็นกรณีแรกที่โบคิดว่าเออน่าจะใช่หรือเปล่านะคะน่าจะใช่หรือเปล่าเนาะฝั่งนี้เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ที่เราได้ทำเป็นแบบ อ่าเอาออกมาจากดินนะคะแล้วเราก็ เอาฟองน้ำมาทาบมาแนบนะคะคุณผู้ชมอันนี้เราไม่ได้จับยัดลงในฟองน้ำนะคะเขาก็เลยมีลักษณะที่จะฟูฟ่องดีมากกว่านะคะคุณผู้ชม เนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้จับรากเขายัดเนาะมันก็เลยไม่ได้รบกวนมากเกินไปเราเอา ฟองน้ำน่ะไปนาบใส่นะคะใครที่เพิ่งเข้ามาดูตอนนี้ต้องกลับไปดูช่วงหลังๆอีกนะคะว่าโบย้ายต้นกล้านะคะจากดินมาใส่ ฟองน้ำเนี่ยโบทำให้ดูอยู่สองแบบนะคะคุณผู้ชมก็คือสองฝั่งเนี่ยก็คือแตกต่างกันนะคะอันนี้ก็คือแบบแรกที่โบพาเอานำจากดินนะคะมาใส่ น้ำนะคะมาใส่ฟองน้ำฝั่งนี้โบก็ ทำอีกวิธีหนึ่งก็คือย้ายจากดินมาใส่ฟองน้ำแต่ว่าทำคนละวิธีกันนะคะผลลัพธ์ก็ได้แตกต่างกันนะคะคุณผู้ชมอันนี้ก็เห็นไหมคะฟูดีเลยฟูดีเลยนะคะไม่ได้แคระแกนหรือว่าใบเหลืองเหมือนกับ ฝั่งนั้นนะคะกรีนโอ๊กก็กำลังโตนะคะ สามสิบวันเนี่ยกำลังโตเนาะ ฟูฟ่องเดี๋ยวดูรากทีนี้ นี่รากก็เป็นพุ่ม สวยนะคะสีขาวนะคะคุณผู้ชมตัวนี้ที่เห็นเป็นสีแบบข้างบนที่เห็นเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ก็คือเขา ไม่ได้จุ่มน้ำตัวสีขาวๆคือมันจุ่มน้ำแล้วนะคะน้ำมันลดแล้วโบก็ไม่ได้เติมนะคะแล้วก็ปล่อยมันห่างไปแล้วรากอากาศมันก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะคะถ้าจะไปเติมน้ำช่วงนี้ก็น่าจะน็อกน้ำกันพอดีนะคะ นี่ ชืบ นี่ตัวนี้ราก รากไม่ค่อยดีนะคะตัวเป็นเลดโคลอนเนี่ยหรือว่าสลัดแดงเนาะตัวนี้อาจจะโตช้ากว่าเพื่อน แต่ว่าตัวนี้อร่อยนะคะคุณผู้ชมกลิ่นจะเป็นเอกลักษณ์นะคะ เหมือน กลิ่นเหมือน เหมือนแมงอะไรสักอย่างนี่แหละนะคะนิดนึงนะคะ แต่ว่าอร่อยนะคะกรอบตัวนี้เป็นผักสีแดง แล้วก็เป็น ผักกาดหอมนะคะรากอันนี้ก็สวย เป็นพุ่มนะคะแต่ก็ไม่เยอะเท่ากรีนโอ๊กเนาะ แต่ว่าผัก ตัวนี้เนี่ยเอาไว้นานได้เอาไว้ถึงห้าสิบวันได้เลยโดยที่รสชาติไม่ได้ขมเหมือนพวกคอสเหมือนพวกกรีนโอ๊กนะคะกรีนโอ๊กเนี่ยอายุที่เก็บพอดีน่าจะประมาณสี่สิบ สามสิบห้าถึงสี่สิบเนี่ยพอดีเก็บนะคะถ้า อ่าเกินสัก สี่สิบ วันถึง สี่สิบห้า วันนี้ใบมันจะเริ่มเป็นกระด้างเป็นสักๆนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ช่วงสภาพอากาศด้วย ส่วนตัวโบเองนะถ้า สามสิบ วันแล้วมันยังขนาดนี้เนี่ยโบไม่แก้นะคะ ก็คือปล่อยมันทิ้งไว้เลยเราเอารอบใหม่ดีกว่า เพาะรอบใหม่ดีกว่านะคะคุณผู้ชมแล้วถ้าจะไปงมแก้อยู่ตรงนั้นนะคะเขาก็คงจะเสียเวลาเสียปุ๋ยเสียอะไรไปเฉยๆนะคะ ก็คือปล่อยมันทิ้งไว้อย่างนั้นเราเอารอบใหม่ดีกว่าเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ ที่ติดตามรับชมขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาอัปเดตกันต่อค่ะ สวัสดีค่ะ